ส่องโพสต์ ป้องณวัฒน์หลังโดนทัวร์ลงปมคอมเมนต์ใต้ภาพลุงตู่ วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันเลือกตั้ง 66 ที่เรียกได้ว่ามีประชาชน รวมไปถึงคนบันเทิงออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งกันอย่างเนืองแน่น ซึ่งก่อนหน้าที่จะเลือกตั้งนั้น ได้มีการโพสต์ภาพพลเอกประยุทธ์ซึ่งก็ได้ระบุข้อความว่าลุงตู่น้ำตาคลอประกาศกลางเวที อย่าให้สู้อยู่คนเดียว โดยต่อมาทางด้านนักแสดงหนุ่ม ป้องณวัฒน์ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพดังกล่าวทันที พร้อมกับระบุว่า คัด งานนี้ทำเอาเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์ของป้องณวัฒน์กันสนั่นเลยทีเดียว ล่าสุดในไอจีของป้องณวัฒน์ยังลอยตัวเหนือกระแสดราม่าโพสต์ภาพเข้าคูหา เลือกเบอร์ที่รักพรรคที่ใช่พร้อมกับได้ระบุข้อความว่าวันที่ปลายปากกาของเรามีอำนาจมากที่สุด ออกไปเลือกตั้งกันครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเลือกตั้ง 66 พรรคที่จะล้อมพร้อมที่จะเริบ